เออเอ้ยเอ้ยเฮ้ยพับพับ
อย่าหาทำเดี๋ยวอันตราย
สถานีสวนจตุจักร สวนจตุจักร โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ จตุจักร Park Station. Please mind the gap between train and platform.
สวัสดีครับมาพบกับOAKINAWAกันอีกแล้วนะครับผมคลิปนี้นะครับเราพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาอยู่กันที่
สวนจตุจักร
สวนจตุจักรนะครับผมซึ่งเป็นสวนสาธารณะอีกหนึ่งสวนนะครับที่อยู่ใจกลางกรุงเทพเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูกันว่าที่นี่เนี่ยตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างคนเยอะขนาดไหนนะครับผมแล้วก็ ระยะทางการวิ่งเนี่ยหนึ่งรอบเนี่ยมันจะได้สักกี่กิโลกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
ไปค่ะ
เราเจอน้องนะครับ
และอีกหนึ่งกิจกรรมที่พลาดไม่ได้เมื่อมาสวนจตุจักรแห่งนี้นะคะ เวลา 6 โมงเนี่ยเราจะต้องไปเต้นแอโรบิกกันค่ะ ไปเลยค่ะ
โยโออิงอืมเออโยโยไปเออไปโยโยเออเหวเหวเออยั่วยั่วฮึบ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 ดึงดึงดึงฮึบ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 
สวนจตุจักรนะครับจะมีพื้นที่อยู่ที่ 155 ไร่นะครับผมถ้าวิ่งรอบนึงเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 3 กิโลนะครับผมส่วนเวลาเปิดปิดเนี่ยปัจจุบันจะอยู่ที่ตี 5ถึง 3 ทุ่มนะครับก็ถ้าใครอยากมาวิ่งหรือว่าอยากมาหากิจกรรมอะไรทำมานั่งเล่นนะครับก็เป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะครับผม
เขาไม่ได้เล่นอย่างนี้นะ
อันนี้เป็นอาการหลังของคนที่หลังจากสมัครเรียนลีลาเสร็จนะครับ เออเออเอ้ยเอ้ยเฮ้ยพับพับ หนึ่งรอบนะครับของจตุจักรนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ 3 กิโลนะครับ แต่อย่างของดีมก็อยู่ประมาณที่ 3.1 เนาะ
ใช่ค่ะ
3.1 3.2 อย่างนี้อันอาจจะแล้วแต่โทรศัพท์หรือว่าตัวสมาร์ทวอทของแต่ละคนนะครับ ก็ลองดูกันละกัน แต่ว่าวันนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนเพราะว่านู่น ฟ้ามืดแล้วแล้วก็ฝนก็มาแล้วนะครับเพื่อนๆ มันยังไม่จบเพียงเท่านี้นะสำหรับ การพาไปเที่ยวสวนสาธารณะในกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าโอก็จะพาไปอีก แต่ว่าจะพาไปที่ไหน เดี๋ยวเรารอติดตามกันอีกทีนึงนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนเนาะบ๊ายบาย